เมื่อโลกเข้าสู่ดินแดนแห่งการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด คุณพร้อมหรือยังที่จะสำรวจขุมทรัพย์แห่งการเรียนรู้ เปิดประตูสู่โลกอัญมณีและเครื่องประดับ ห้องสมุดอัญมณีและเครื่องประดับ สถาบันวิจัย และพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน ได้รวบรวมฐานข้อมูลงานวิจัย และนวัตกรรม ด้านอัญมณีและเครื่องประดับ ที่อัดแน่นไปด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยด้านวัตถุดิบ แหล่งกำเนิด การวิเคราะห์ตรวจสอบอัญมณีและโลหะมีค่า งานวิจัยด้านเทคโนโลยีการผลิตและการออกแบบ งานวิจัยด้านพัฒนามาตรฐาน และงานวิจัยด้านการตลาด นอกจากนี้ยังรวบรวมข้อมูลนักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีและเครื่องประดับไว้อีกด้วย ด้วยการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช หน่วยงานเครือข่าย รวมถึงสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำ GIT E-Library นับเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเองด้านอัญมณีและเครื่องประดับที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศ ได้รวบรวมหนังสือ วารสาร และนิตยสารด้านอัญมณีและเครื่องประดับ ทั้งในและต่างประเทศ จากทั่วทุกมุมโลก เหมาะสำหรับนักวิจัย นักวิชาการ ผู้ประกอบการ นิสิต นักศึกษา ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป เพื่อสืบค้นข้อมูลงานวิจัยและนวัตกรรม นำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ ตอบโจทย์ความต้องการของภาคอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ สู่การต่อยอดการใช้ประโยชน์ในทุกมิติได้อย่างมีศักยภาพและยั่งยืน